ไม่ถึงเวลา
เมื่อคนดูมี challenge ให้ผม
หรือรอดูผมแตกก่อน
ใช้ปืนเอ็ม สองร้อยห้าสิบ ไม่ใส่ชุดเกราะไม่ใส่หมวก
ไอ้กอล์ฟมึงยังไงก็ได้ห้ามห้ามห้ามให้เงินเราแตกนะเว้ย
ออกให้ได้หนึ่ง เอ็ม
คืออะไรไม่เข้าใจคือห้ามตายใช่ไหม
กูไม่ชิวเลย
แต่อย่าเพิ่งกดนะเว้ยเดี๋ยวเพิ่งกดนะเว้ยแต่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 แก๊ปจะดักแต่แก๊ปจะดักไม่ดีไม่ดีนิสัยไม่ดี
ไม่ไม่ไป อุ้ยตาให้สิบตะแก๊บเลย
กำลังช็อกกับยอดโดเนท
หยอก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 ตะแก๊บผมหยอกเล่นเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำ
อ๋อแป๊บนึงนะ
มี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 
มาเวตึงเอ
ขอโทษตะกอฟด้วยครับที่เมนว่าอะไรอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
วันนี้มี มี challenge ครับคุณคาร์เตอร์
ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส
ห้ามใส่เกราะห้ามอะไรมาเลย แล้วใช้ปืนนี้เท่านั้น
แล้วสรุปจบจบแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
เนี่ยอยู่ตรงหน้ากูโอ้โหเอ้ยกูสะดุ้งเลย โอ้ยสัตว์เอ้ยเอ้ยประตูข้างบนเฮ้ยกูทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูวะ
เดไปดักดักห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไประเบิดไประเบิดไประเบิดได้ระเบิดได้ระเบิดได้โอเคสวย ได้ชุบได้ชุบได้ชุบได้อุ้ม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 ชุบก่อนข้างบนอุ้มไปข้างบนอุ้มไปข้างบน
ไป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 เองชุบเองคุณคุณคุณแหนมเล่นนะคุณแหนม
ไอ้ก๊อฟล็อกไว้ด้วย ดุ้งเลยอ่ะ
แล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอเค
แตกว่ะ
เอาเลยยิงรอยิงรอยิงรอ ตายฟรีได้ยังไงโอ้โหกูทำไมกูไม่ได้ยินเสียงวะ ไอ้เหี้ยไอ้เสียงเลยกูตกใจเลยเหี้ยเมื่อกี้เนี่ย
อย่าอย่าอย่าดักอย่าดัก
ไม่ได้ยินเสียงประตูเปิดเลยอะ ได้ก๊อฟในห้อง โหละ เพื่อนเอาไปก่อน น็อกกี่ตัวแล้วสองตัวแล้วใช่ปะ
บอลูก
โอเค เลยเลยอีกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งอยู่ตรงบันไดอีกตัวหนึ่งน่าอยู่ข้างนอก
เข้าแล้วเข้าตัวหนึ่ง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 มุมเดิมเลยมุมเดิมเลย
ได้ก๊อฟมันจะวิ่งเล่น มันวิ่งไปลงไปหามึงข้างล่างแล้ว
สวย
Oh my god! Wow!
เอาหมดแล้ว เฮียกูสะดุ้งเลยมันเปิดประตูตอนนั้นกูไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูวะกูนั่งอยู่หน้ามันนะ
คุยกับน้องกล้องเดี๋ยวเราผมขอรายละเอียดในในในไลน์หน่อยผมก็อยากรู้
เฮ้ยอย่าพูดดิแอปเขียวครับแอปเขียวครับแอปเขียวครับ
เออฟ้าก็บ้านฟ้าบ้านเขียวบ้านเขียววิ่งออกเลยบอกเลยวิ่งออกเลยวิ่งออก
เออเออเออ อะไรติดต่อเลยติดต่อเลย
ต่อครับแล้ว TikTok ครับแล้ว TikTok ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ใครเนี่ย
เดี๋ยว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 เอง
เป็นไงผมเฮ้ยมันเคลียร์มาแล้วนะให้ผมเก็บของเลยปะแล้ว
ได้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 เก็บของไปตอน
แล้วแล้วก็ถ้ามันถึงเกินแล้วก็บินเลย ขึ้น
ใช่ครับเดี๋ยวแอบเกียร์
เอาเลยพี่คนนี้ครับว่า
ก็สอง เอ็ม อ่ะให้เกียรติเขาไปหน่อย
สบายสองเอ็มอ่ะ
เออมันจะได้ไม่น่าเกลียดกันไง มันดูเป็นเป็นมิจฉาเกินไปเลยถ้าแบบว่าเนี่ย
ไอ้มิตรภาพมันดีฉาอะไรมิตรภาพ
มีคนบอกให้ปล่อยปล่อยจามูนอนครับทำไมเป็นไร
ไอ้ถาม support เท่าไหร่ support support แหนเท่าไหร่วันนี้ไม่ปล่อยผมเป็นตุยเลยโดดลงน้ำเลยผม เมื่อกี้ไม่เปิดประตูตอนไหนวะ
ผมได้เจ็ดแสนตอนนี้
โอ้ไม่ระมัดระวังอ่ะ
เอ้ย
ใช่ก็กูย่องไปแล้วตอนตอนตอนกูโดดไปมันยังไม่เปิดประตูเลยบอกแล้วว่ากูย่องไปจะถึงหน้าประตูแล้วโดดอยู่ดีก็วิ่งออกมายิงกู
แล้ว ถูกที่ใส่กอแดงไหมจริง
แก๊ปเคยได้ของแดงในห้องน้ำอยู่
ตะกอตะกอ
กำลังไปครับ
ตะกอโอ้ยก็บอกเกือบจะแสนนะตะกอ
สวยสวยจะได้รีบรีบออกเขาจะได้ไม่เป็นภาระของทีมพูดกันตรงๆ
ไม่มีว่าภาระหรอกเพื่อนผมอ่ะเพื่อนผมไม่มีว่าภาระหรอก
แกเก็บเก็บด็อกนะเก็บด็อกไปออกข้างบนก็ได้นะเราผมเล่นสองคนเนี่ย
โอเคโอเค
มาด้วยกันก็ออกด้วยกันดิอะไรจะจะต้อง ปากตายเรียบร้อยอด
ตรงนั้นน่าจะฟาร์มไปหมดแล้วข้างนอก
ยังโรงพยาบาลยังไม่ฟาร์มเลยก็ไม่ได้ฝั่งนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ฟาร์มโรงพยาบาลเลยข้างบนอะ
โอเคล้านห้าแล้ว
ห้อง safe ห้องห้อง safe ออกมา safe นี่เปิดหมดแล้ว
นี่ไม่เกาะเกาะ
ขึ้นไปเอา dog tag ก่อน
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert. Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
คนดูที่เข้ามาใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผมเฮ้ยได้ที่ครับกระสุนตรงนี้ต้องการ
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
ทำไมไม่อยู่ข้างล่างวะ
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
กระเป๋าเต็มเก็บอะไรให้ได้มากกว่านี้วะ
แกแกถ่ายกระเป๋าอะไรก่อน
กระเป๋าม่วงกระเป๋าม่วงยี่สิบสี่
มากระเป๋ามากระเป๋ากระเป๋าระแวงดิผมโดนหลายรอบแล้ววิ่งวิ่งฟาร์มอยู่ตายอ่ะ
ผมไม่ได้สับของ
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
โดนหลายรอบแล้วแต่แก๊ปแบบไปสองสามตีวิ่งตามชิวโผล่มาทีโอ้โหสองตัว
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
Enemy chopper inbound, stay alert.
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
แบงค์เหรอแบงค์เหรอ
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
มีอะไรอีก ครับมีอย่างอีก
เฮ้ยมีใครเอาซ่อมแดงไหมซ่อมเกาะไหมเอาแดงเอาไหม
Warning, there has been a break-in.
เอาเอาเอา
All security personnel on high alert.
ผมวางไว้ข้างบนเนี่ยตรงขึ้นลิฟต์อะเอาแดงเอาไป
แล้วร้อย
ทำไมอ่ะเกาะแดง
อะไรอะไรกูรู้แล้วอะไรร้องเดี๋ยวร้องเนี่ยกูแค่ดูเฉยกูดูเท่าไหร่เนี่ย
เปิดแบงค์เปิดแบงค์เปิด
ไม่ได้กูขึ้นบนมาใจเย็นโอ้ยได้กอดทองใหม่เนี่ย
ไม่ดูนั่นว่ะ
มามาตะกอนตะกอนจะมากอดทองดีกว่า
ไม่เขาห้ามใส่เขาห้ามใส่
ใส่กอ
ออกไง
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
ร้อย
เรียบร้อยแตงแตก
จนไฟตัวเอง
แล้วว่าพาลูกค้ามาด้วยกันสองแดงจะออก
Enemy chopper is withdrawn. Situation is clear.
มานี่มาเก็บของ
นี่คือสภาพการ์ดใบละสามล้านนะครับ
ดีไปข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ไปไหนไปรุ่นข้างหลัง
ไม่มีโอกาสได้ไข่บุกในเกมเนี้ยแบบเนี้ย
นี่อยู่กูว่าไม่ได้
ที่เขาได้กันก็สีเหลืองใช่ปะ
โอเคไข่ห้าหมื่นสอง M ไข่ห้าหมื่น
เดี๋ยวมาของที่ผม มีเกมแบบนี้โอ้มีมีผมผมผมซื้อการ์ดทุกใบหมดแบบมาสามรอบขาดทุนนะแต่ก็ยังซื้อไม่รู้ทำไม
ไม่ไม่ซื้อแล้ว
เจ็บไม่จำระยำสุด
เอาไอ้ก๊อฟไปยังไม่มีอะไรเลย
โอเคครับ
ที่หมวกไม่มีว่ะต้องหมวกว่ะ
โอเคครับทะลุแล้วทะลุแล้วครับผมไปก่อนนะ
เอ๊ะบอกเลย
ตะแบงค์บ้านเขียวนะ
ก๊อฟ
ส่งมาด้วย
เรู้เรื่องก๊อฟของกูไม่มีก๊อฟกูไม่มีที่ซ่อมหมวกว่ะที่ซ่อมหมวกปะมีใช่ปะเข้ามาใช่ปะ
ต้องหมดต้องหมดเลยสามอะ เลย
โอ้ยกูมองกูไม่มีเลยเดี๋ยวซ่อมหมวกมาเนี่ย พี่อะไอ้ก๊อฟไปโอ้โหนาทีไม่ทัน
ไม่ต้องไปแล้ว
กูหาทางลงไม่เจอ
มันลงทางโน้นแก
ตรงไหนมันลง ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ลงข้างๆเอาก็ได้นะ
เอา
ด็อกแท็กเก็บมายังด็อกแท็กอะ
เก็บมาสองอัน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุน อย่างเป็นทางการ
บ้านเขียวนะตะแบงค์คุณแหนมส่งให้ตะแบงค์เลยเด้อ
มิสเตอร์ Onelife
เออแต่ผมจะการให้หอยก๊อฟอะ
รู้แบงค์รู้แบงค์รู้
และขอขอบคุณพี่ๆจาก
รู้
LD
ก๊อฟมันเท่าไหร่มัน เขียวมันก็ดีใจได้ก๊อฟอะ
<laughs>
ไม่เขียวมันก็ดีใจละ
อะไรอะไรอะไรแพร่มอะไร
ขอไว้เขียวพอนะ คุณวันไลฟ์ขอบคุณนะคะที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้ตี้
ใบเขียว
LD สองคนกับผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้ก๊อฟขอบคุณลูกค้าเลยเอ้ยขอบคุณเอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันไหนผมไปจอยที่ช่องคุณวันไลฟ์นะครับ เดี๋ยวผมไปหา challenge ให้คุณวันไลฟ์
บอกไม่ให้มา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 
แบงค์อีกแล้ว
แบนแบน
ยูดีวะพายุดีวะเขาว่าตาแบงค์อีกแล้ว
นี่นะ
ไอ้ตัวแม่ใครอีก ใครมาใครมาพิมพ์ชื่อฝั่งสี
เออ